กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปท้องความทุกข์ระทมไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รู้ว่าใจข้าที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเสสังสุดโทมจะ กลับไปเอาใจ ซ่อมแซม
วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ของอำเภอนาแกจะต้องได้จารึกบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ทางพี่น้องชาวอำเภอนาแก ผู้นำชุมชน ตั้งแต่ท่านนายอำเภอ นายกเทศมนตรี แต่ชาวบ้านทุกคนร่วมใจกันแห่พระอุปคุต พี่น้องทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน ท่านจะได้เห็นภาพบรรยากาศนี้มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
กองบุญนะครับร่วมกับท่านนายอำเภอท่านผู้มีเกียรตินะครับก็ มารับเอาเครื่อง กองบุญนะครับบริเวณวิหารโพธิ์ทางด้าน ประตูทางเข้าวัดนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ประเภทแรกนะครับ
กองบุญหรือกองอัฐบริขารที่ท่านนายอำเภอนาแกและผู้หลักผู้ใหญ่
แบบแรกก็คือภูมิเทวดานะครับเทวดาเหล่านี้จะเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้นะครับต้องอาศัยอยู่ตามจอมปลวก
ในเขตอำเภอนาแกกำลังเดิน บูชาองค์พระธาตุศรีคุณนี้เป็นของที่ชาวบ้านในอำเภอนาแกได้เตรียมไว้พี่น้องที่มาถึง
ตามเนินดินตามภูเขาแม่น้ำเจดีย์ ศาลาบ้านหรือแม้แต่ซุ้มประตูนะครับ
สามารถไปหยิบเอาเลย แล้วก็มาเดินแห่ขบวนนำไปตลอด
เมื่อเข้าไปอยู่แล้วก็จะถือที่แห่งนั้นเป็นวิมานของตนเองนะครับแต่เทวดาบางองค์ที่ยังไม่มีที่อยู่ต้องอาศัยที่อยู่ของเทวดาตนอื่นอยู่เหมือนกันนะครับ
ในชีวิตผมก็ยังไม่ได้เคยแห่รอบองค์พระธาตุเลยก็จะถือโอกาส ขอเอาสักรอบสองรอบเพราะเป็นสิริมงคลนะครับ เชิญมาร่วมบุญกับผมแห่กองอัฐบริขารเป็นงานประเพณีของอำเภอนาแกในครั้งที่หนึ่งในชีวิตผมนะครับ
สูงขึ้นไป สูงขึ้นจากแผ่นดินไปประมาณหนึ่งโยชน์นะครับหรือว่าประมาณสิบหกกิโลเมตรนะครับ เทวดาเหล่านี้นะครับก็จะ ทำบุญมาสูงนะครับเป็นเทวดากว่าเทวดาสองแบบแรกนะครับ
ค่ะที่ท่านได้แห่กองบุญรอบองค์พระธาตุ ศรีคุณในเช้าวันนี้นะคะ ก็ถือว่าท่านนั้นได้ทำตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ได้ทำหลักคำสอนของพุทธองค์หมายถึงการสละนะคะ ก็มีการ
ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการที่นี่ที่นาแก
มาร่วมพิธีในช่วงเช้าในวันนี้นะครับ แล้วก็เรา
ที่ยืนอยู่ด้านข้างผมคือท่านนายอำเภอนาแกสวัสดีครับท่านครับ
ครับ แล้วในช่วงนี้นะครับถ้าก็ประชาสัมพันธ์ถ้าท่านใดอยากแห่กอง
ท่านนายอำเภอคนึงมีพรหมท่านเป็นนายอำเภอที่
กองบุญก็เรียนเชิญได้นะครับ
คุยกับท่านเมื่อกี้บอกว่าเคยเป็นปลัดอำเภอที่นี่มาก่อนเมื่อประมาณปี
นะครับใน กิจกรรมในช่วงเช้านะครับ
สองพันห้าร้อยเท่าไหร่ครับท่าน
ทาง
ยี่สิบสองถึง
ปี
เรา
สองหก
ยี่สิบสองครับแล้วท่านก็กลับมาเป็นนายอำเภอนาแกอีก
ก็ขออนุญาตยุติ การดำเนินการไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ตั้งแต่เกิดมาพี่น้องชาวนาแกเท่าที่สอบถามดูไม่เคยมีการสร้างประเพณีสร้างประวัติศาสตร์อันนี้เลยนะครับท่านนายอำเภอมีดำริมีความคิดยังไงถึงได้นำ จุดเริ่มต้นเปิดบ้านเปิดเมืองนาแกในวันนี้ครับ
ครับในส่วนแนวความคิดนั้นนะครับคิดว่า งานประจำปีของพี่น้องชาวอำเภอนาแกนั้น ยังไม่มีงานไหนที่จะเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตา ก็คิดว่างานนมัสการพระธาตุ ศรีคูณเนี่ยน่าจะเป็นงานที่ เป็นงานประจำปีของอำเภอได้ สอดคล้องกับพี่น้องเสียงส่วนใหญ่รวมทั้งผู้นำ เราได้มาปรึกษาหารือกันว่าอยากจะให้ในอำเภอลงมาดูลงมา ช่วยคิดช่วยทำให้หน่อยนั้นก็เป็นความเมื่อเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้ว ในฐานะซึ่งเป็นนายอำเภอนั้นผมก็ไม่ขัดข้องและยินดีให้การสนับสนุน ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อที่จะให้เป็นงานประจำปีและการรักษาอนุรักษ์ประเพณี สืบสานประเพณีของชาวนาแกโดยตรงให้กับลูกหลานของเราต่อไปจึงได้จัดงานได้ยิ่งใหญ่อย่างนี้ในวันนี้
ท่านนายกครับท่านอาจารย์วิทยา ท่านอาจารย์วิทยาเป็นเพื่อนกับท่านผอ.ชูทรัพย์นะครับแต่ทั้งสองรุ่นในการจบนาแกสามัคคีวิทยาพอดีปีนี้ชาวนาแกให้เกียรติเลือกท่านเป็นนายกเทศมนตรีอำเภอนาแกท่านนายกท่านวิทยา เริ่มศักราชการทำงานใหม่ด้วยความยิ่งใหญ่เปิดบ้านเปิดเมืองเปิดอำเภอนาแกขึ้นมาหลังจากซบเซาไปนานท่านลองเล่าความในใจในฐานะเป็นลูกหลานคนนาแก ให้พี่น้องที่ฟังทั้งโลกฟัง
ครับก็รู้สึกดีใจ อย่างยิ่งที่งานนมัสการ องค์พระราชคุณปีนี้ของเราก็ถือว่าจัดกันยิ่งใหญ่เรามีพ่อเมืองคือท่านนายอำเภอคนหนึ่งมีพรมท่านมาจุดประกาย แล้วก็ได้เรียกประชุมหลายครั้ง ซึ่งผมเคยคิดไว้ว่าถ้าได้เข้ามาในจุดนี้จะต้องจัดงาน นมัสการของเราให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำอำเภอให้ได้โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกตำบล แล้วก็หมู่บ้านทุกทุกหมู่บ้านครับเข้ามาร่วมกันรวมทั้งชุมชนของเราในเทศบาลอันนี้ก็ปลื้มใจจริงๆครับ
ครับเป็นตอบแทนบ้านเกิดของเรานะครับ
ครับ
เสียงลือนางมดก่อนนะคะ อเสียงอื่นงดก่อน ขอจัดระบบก่อน
แห่กองบุญรอบองค์พระธาตุศรีคุณสามรอบนะครับแล้วก็เมื่อถวายกองบุญณอาคารรับรองนะครับท่านประธานในพิธีก็จะทำพิธีกรวดน้ำรับพรนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นของพิธีต้อนรับของท่าน ประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมนะคะและท่านประธานก็จะได้ร่วมชมการแสดงของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลนาแกค่ะ
ขอให้ผู้ส่วนที่เกี่ยวข้อง เครื่องเสียงเวทีกลางนะครับขอความกรุณา งดใช้เสียงนะครับเจ้าหน้าที่ประสาน ให้งดใช้เสียงด้วยครับ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมค่ะนี่ค่ะท่านประธานในพิธีนะคะท่านชุมพลบรรเทาทุกข์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะในขณะนี้ก็มีคณะต้อนรับให้การต้อนรับด้วยพวงมาลัยและผ้าขาวม้าขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะท่านชุมพลบรรเทาทุกข์นะคะวันนี้
เป็นหนึ่งพระธาตุหนึ่งในเจ็ดพระธาตุของจังหวัดนครพนมนะครับก็เป็นพระธาตุสำหรับผู้เกิดวันอังคารนะครับขณะนี้ท่านประธานก็ เข้าไปทำพิธีนมัสการองค์พระธาตุศรีคุณนะครับ
ค่ะนี่อีกสักครู่นะคะเมื่อท่านนั้นได้สักการะบูชาองค์พระธาตุศรีคุณเพื่อเป็นสิริมงคลในการที่ท่านนั้นได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุศรีคุณสืบสานวัฒนธรรมอำเภอนาแกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดธาตุศรีคุณตำบลนาแกอำเภอนาแก
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ที่วัดพิทักษ์ประชาสามัคคีแห่งนี้ เป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้าน ใช้ชื่อเก่าว่าบ้านโคกกระแตเลาะหรือกระแตกระหอกในภาษาผู้ไทยนาแกแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านนาป่งคลองวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์สำคัญมากเพราะหลวงพ่อหลวยซึ่งเป็น บุคคลสำคัญเป็นพระภิกษุที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่คำพันธ์เป็นสหธรรมิกกัน ปกติการแห่พระเวทจะต้องไปแห่อยู่ที่ถ้ำพระเวท
โล โลหนึ่งสอง
อยู่ที่เทือกเขาภูพานแต่เนื่องจากว่าระยะทางถ้ำพระเวทจากนี้ไปไกลมากก็เลย ไกลประมาณสักอีก สามสี่ กิโลสามกิโลได้และเส้นทางขึ้นป่าขึ้นเขา คับแคบด้วยก็เลย จำลองเหตุการณ์ว่าขอมาเชิญพระเวทอยู่ในป่าเขา
โลหนึ่ง โลโล
ซึ่งสมัยก่อนอาจจะหมู่บ้านนี้อาจจะเป็นป่าเป็นเขาจริงๆ
ท่านผู้ใหญ่น่านอยู่ไหนเนาะท่านผู้ใหญ่น่านเนาะ
แล้ว การอัญเชิญพระเวทนี่ก็จะต้องมีการเทศพระเวทอยู่สิบสามกัน
โล
กันสุดท้ายเนี่ยก็คือพระเวสสันดรชาดกอัญเชิญถูกอัญเชิญเข้าเมืองเพื่อไปสถิตครองเมืองหลังจาก
ครับ บัดนี้ในการเชิญพระเวทเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
หลังจากท่านได้
ขอเรียนเชิญพี่น้องที่เคารพรักหักแพงกันสุขุสุคน
ทนทุกข์ทรมานบุกป่าฝ่าดงมา
นะครับ
คราวนี้พอท่านรับปากแล้ว
ได้ แห่พระเวทเข้าสู่บ้านสู่เมือง
ก็จะ อัญเชิญพระเวสสันดร
นำความเจริญรุ่งเรืองข้าวปลาอาหาร
ขึ้น พาหนะเพื่อไปสู่อำเภอนาแก
อุดมสมบูรณ์
การแห่พระเวทนี้ก็จะต้องมีขบวนแห่ต่างๆมีกองยาวมี
เข้าให้พี่น้องชาวอำเภอนาแก่เฮา นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเพณีอันสำคัญ
มหรสพครบงานแห่ไปยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเราจะได้ดูกัน
ของ ชาวไทย โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮานะครับ
ตามผมมาครับตามผมมาเดี๋ยวนี้
ได้ซอยกัน
ขบวนแห่พระเวสสันดรชาดกหรือแห่พระเวทได้เดินทาง จาก บ้านนาป่งคลองเริ่มขบวนมา ถึงบริเวณคุ้มหมู่ที่สามขบวนที่นำหน้าเป็นขบวนเกี่ยวกับโครงการ ลานธรรมวิถีไทยวัดธาตุศรีคุณ เป็นหัวขบวนเพื่อจะโชว์ว่าพี่น้องในอำเภอนาแกมีของดีอะไรบ้าง แล้วก็จะเริ่มขบวนไปทีละเล็กละน้อยอันนี้เป็นขบวนนำก่อนนะครับ ขบวนฟ้อนที่นำหน้ามาเนี่ยมาจากบ้านต้นแหนแต่ละคนมีแต่คนสวยๆยิ้มก็หวานสาวผู้ไทยนาแกบ้านต้นแหนนี่รวมใจผู้ไทยนาแก อันนี้ฟ้อนเสิร์นหน้าเสิร์นหลังอยู่นี่เออกวักหน้ากวักหลังเป็นท่าประจำเผ่าอันนี้เป็นท่าท่าซ้อนสวิงก็มีอันนี้นะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือเป็นเผ่ากะเลิงที่มาโชว์ศิลปะการฟ้อนที่สวยงามเผ่ากะเลิงเป็นเผ่าหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากในอำเภอนาแกด้านหลังนี้ก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายประเพณีของเผ่ากะเลิงสังเกตว่ากะเลิงจะมีแต่คนสวยที่สุดเผ่าอื่นอาจจะอายเล็กน้อย ขบวนที่ท่านได้เห็นต่อไปนี้เป็นขบวนของอบต นา หนองบ่อนะครับ หนองบ่อซึ่งก็มีการเดินโชว์การเดินไม้ผูกเกตจากท่านผู้พันเสี้ยนซึ่งเป็นชดรุ่นแรกๆที่มาอยู่อำเภอนาแกตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ และขณะนี้โอ้น่ารักมากมีการแย่ไข่มดแดงมีการจำลองบุญบั้งไฟ แล้วก็มีการหาบคอน คล้องใส่ปลา มีเงินแผ่เงินแล้วก็มีการโชว์ลีลา บริหารร่างกาย แย่ไปด้วยแย่ไข่มดแดงไปด้วยบริหารร่างกายไปด้วยเอวดีขนาดไทยบ้านเนี่ยแล้วก็ยังมีพุดกระปูพุดกระปูหาหน่อไม้หาหน่อไม้พร้อมโอ้ย อันนี้ก็ซ่อนซ่อนสวิง ตึกสะดุ้งไปน้ำโอ้ออกไปทางนั้นก็ได้หลายบ่หมานบ่หมานบ่โอ้ พี่น้องก็พากันเข้าขบวนแห่ซึ่งมากมายมีสาวสวยฟ้อนนำหน้าอ่อนช้อยมาก เด็กๆตัวเล็กๆก็ให้มาฟ้อนร่วมขบวนเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้อยู่ในจิตใจ
น้ำเย็นๆเด้อจะแก้วเนี่ยพี่เอ้ย ฮ้อนแล้วจะได้น้ำเย็นๆ
อบตหนองบ่อ เป็นอบตที่มีชุด สวยงามมาก เป็นชุดผู้ไทยดำ
เป็นกำลังโผล่ท่าน ติดตามมาด้วยขบวนต้นกันนะ ขบวนต้นกัน ที่ พี่น้องทั้งหลายนำมาสมทบนะครับ รอบองค์พระธาตุรอบอุโบสถนะครับ นี่เป็นคณะต้นกันสวยๆ ติดตามมาด้วย คณะต้นกันหลายๆหมู่บ้านหลายๆคณะ ตอนนี้อ่านไม่ชัดเออนี่เป็นขบวนพระเวทเข้ามาแล้วคณะต้นกัน พี่น้องที่มาร่วมก็ขออนุโมทนาบุญขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อให้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจน พอแล้ว พี่น้องก็ที่ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ติดตามด้วยขบวน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นะครับ พอแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว พอแล้วออกไป มามาแห่พระเวทลูกมามาแห่พระเวททีนี้ ขอขอบคุณของ เป็นขบวนการ พื้นเมือง โบราณนะ ย้อมพางของบ้านหนองสังนะอันนี้ขบวนใส่ผ้าย้อมพามพี่น้องบ้านหนองสังเด้อดีเด้อ ขอขอบคุณคณะ ย้อมพามจากบ้านหนองสังจ้า เอออาเข้าสู่ในทั้งหมดเลยอ้าวนี่ขบวนกองยาว ของกลุ่มจากคณะบ้านหนองสัง ขอขอบคุณเด้อพี่น้องบ้านหนองสัง ขอขอบคุณคุณขอ สีมือมวน นี่ผู้ใดอยากไปให้พระเวสสันดรติดต่อได้เด้อคณะบ้านหนองสัง เป็นการรับของตุ้มภาษาบ้านเฮาเนาะการรับของโบราณ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนว่ามาจากใส เนี่ยซุ้มเอาสะดุ้งสะแห พวกบ้อง บ้องกระตา อันนี้ซุ้มนี่ซุ้มแย่ไข่มดแดงได้ดีเลย <laughs> ยิงจักจันแย่ไข่มดแดง ตึกสะดุ้ง ตึกแห นี่เป็นการสืบสานประเพณี อีสานบ้านเฮานะครับแย่ไข่มดแดง หมานหมานถ้าทำกับผู้คนผู้ ได้แต่ไข่มดแดงนี่แต่ใบไข่เขียวเขียว โอ้ ผู้สอน เป็นแม่เป้งกับมีครับได้ทั้งหน่อไม้เนาะ ได้ไปทางไปหวย ไปหาสอนกุ้งสอนซิว คักแท้ เออคักคักคักพี่น้อง ผู้ใดจะเป็นไข่มดแดงผู้ใดจะหย่อนไข่มดแดงก็ใส่ได้เด้อ สีเขียวก็ได้สีแดงก็ได้เออ สีเขียวไม่ห่อเหี่ยวหัวใจ ใส่ด้วยใบสีแดงไม่คลางแคลงหัวใจ ใส่ใบสีม่วงหมดห่วงหมดใย ถ้าใบสีเทานี่เป็นแต่แม่เป้งมันได้ <laughs> ขอบคุณคุณน้องคุณหนูนักเรียนนะที่เมืองไทยได้ไปเมืองนอกออกอเมริกา เอาปริญญามาฝากคุณแม่ก็ยังสวยเนาะอ้าวยิ้มหน่อยคุณแม่จ๋า ยิ้มหน่อยเออ งามแต่ลูกสาวก็ยังงามดีเด้อพี่น้องคนนาแกน่ะ นี่ก็เมืองร้อนมาจากบ้าน ขอบพระคุณพี่น้องหนองบ่อนะจ๊ะ ต้นกันกันใหญ่ใหญ่พี่น้องบ้านหนองบ่อ พี่น้องบ้าน นี้